เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime RNG นั่นเองครับ ก็เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัววันนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ เราจะไปลองดูระบบพร้อมๆกันนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เข้ามาก็ตามสไตล์ RNG เลยนะครับเพื่อนๆก็จะมีระบบโลนะครับแทนที่เราจะเป็นสุ่มตู้นะครับเราก็จะใช้เทคนิคการสุ่มโลนะครับก็ เบื้องต้นก็ได้มาที่สกุระนะครับสกุระก็ถ้าเอาก็จะให้คลิกฝั่งขวานะครับUI ค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะครับ ระบบสอนก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับโอเคเราก็เลือก ครับก็อาจจะมีบั๊กบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่านี่เกมเพิ่งเปิดวันแรกนะครับเพื่อนตอนนี้ก็ยังไม่เห็น Goblin Spawner นะครับโอเค ก็ค่อย ยังมีการบั๊กอยู่เล็กน้อยนะครับอาจจะไม่เล็ก โอเคพอเปิดแล้วเราก็เปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าบั๊กหรืออะไรนะครับเลโอเลโอ เลโอเลโอ1ใน856นะครับเพื่อน1ใน856โอเคอัปเกรดนะครับมีระบบอัปเกรด ไหนเราลอง repeat เลโอเลโอนะครับ1ใน856แสดงว่าน่าจะโหดกว่านะครับ โอเค ก็ดูอะไรยังไม่ได้มากนะครับตอนนี้ก็วางได้ตัวเดียวมีระบบ auto roll นะครับเพื่อน auto roll เป็นปกติ แล้วก็มีระบบ fast fast ยังโอ้โห fast ต้องใช้ Robux นะครับใช้ทั้งหมด349 Robux นะครับเพื่อนก็ถ้าใครมีงบประมาณก็สามารถเติมได้นะครับเป็น auto fast นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆก่อนนะครับยังไม่มีการเติมเกิดขึ้น โอเคก็มีระบบ quest นะครับเหมือนระบบ Tower Defense เลยนะครับเพื่อน ไอเทมก็จะมี Lucky Potion นะครับแนะนำก็อย่าเพิ่งใช้ดีกว่านี่ผมมาอยู่ใครเนี่ยเขาผ่านไปแล้ว100 กว่า roll โอเค เราก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนามิก็ยังนะครับ มีระบบอัปเกรดไหมเอ่ยไม่มีระบบอัปเกรด ยังไม่มีระบบอัปเกรดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆก่อนนามิไม่เอานะครับ ยังไปได้อยู่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่โล8มีระบบ auto ไหม นี่เป็น World นะครับโอเคมีระบบ PT แต่ว่านี้ยังไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อมีระบบอัปเกรดอัปกีลักโอเค ครับไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปในเมืองกันบ้างว่าจะมีอะไรใหม่ๆไหมนะครับ โอเค เดินชมเมืองกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ trade นะครับ หรือว่าระบบ reroll ของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็มีระบบ trade ซึ่ง buff ที่ดีที่สุดในนี้ก็จะเป็น Overlord นะครับเพื่อนๆ Overlord แล้วก็ Precision แล้วก็ Berserk นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น 3 buff นี้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น free reward นะครับสำหรับคนที่กดไลค์แล้วก็ Join Community นะครับ เราก็มารับ 100 เพชรแล้วก็ 10 Lucky ได้นั่นเองครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Item Store ไหนลองมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เป็น Dr. Vegapunk นะครับ ก็จะมีขายพวก cube นะครับ มีขายพวก Portal ต่างๆนะครับ แล้วก็ Perfect Score โอ้มี Perfect Score ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องลองใช้ทีหลังนะครับ ไปทางนู้นมีอะไรกันบ้าง มีระบบ Crafting นะครับ แสดงว่าสามารถอัพตัวละครได้ให้โหดขึ้นกันหรอ อ๋อ เป็นอัพ potion เป็นปกตินะครับของระบบ RNG เลย ยังมีโอ้มีนั่งได้ด้วย โอเค เราจะไปกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stat reroll นะครับ แล้วก็มีการเก็บ index ได้นะครับ ก็คือถ้าเราสะสมตัวละครก็น่าจะมีรางวัลนะครับ หรือว่าสามารถดูได้ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มี index ให้ดูนะครับ ตอนนี้ตัวละครมีทั้งหมด 84 ตัวนะครับเพื่อนๆ 84 ตัวก็สามารถหาครอบครองกันได้แล้วนะครับ โอเค ใน map ก็จะมีน้ำยาหล่นให้นะครับเพื่อนๆ มีน้ำยาหล่นมาให้เรา drop เหมือนเดิมนะครับ เราขาดอะไรอีกหรือเปล่า โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ map นะครับ ใน map ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ไม่มีอะไรเยอะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูที่เมืองของเรานะครับ น่าจะเพิ่มตัวละครได้แล้ว แล้วเราก็ได้คูลินลินหรือเปล่า คายริน ซึ่งเป็นตัวละคร1ใน 375 นะครับ เราก็ใส่ไปเลย โอเค ก็ไม่สามารถอัพได้นะครับ อันนี้ถ้าเป็นสีทองน่าจะต้องใช้ Robux โอเค ว่าแล้วนะครับ เป็น VIP นั่นเอง ก็น่าจะเป็นเกมแนวสไตล์ RNG ทั่วไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหมือนยังไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆ PTS Piccolo แล้วก็มีระบบอัปเกรด roll คูณ 2 มันน่าจะ unit ไหนดูซิ เต็มที่ 5 ตัวเหรอ แล้วใช้เงินอัพอีกนะครับ อัพอีก 1,000 นะครับ ถึงจะได้ตัวละครใหม่ โอเค มีระบบอะไรบ้าง มี store นะครับ Start Bundle นะครับ ถ้าใครต้องการก็ใช้เงิน 199 Robux นะครับ มีการอัพโชคนะครับ ก็คือ Double Luck นะครับใครสนใจก็สามารถเติมได้เลยนะครับเติมได้เลย โอเค ไปที่ไหนต่อ ตอนนี้ยังไม่ได้ดูที่อะไรเอ่ย ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะครับ คือต้องได้ตัวดีๆนะครับ ต้องได้ตัวดีๆมันถึงจะผ่านนะครับเพื่อนๆก็ ต้องใช้ดวงนิดนึงนะครับ ระบบตั้งค่าอยู่ไหนโอเค อันนี้ก็มีโค้ดนะครับสำหรับโค้ดก็ลืมบอกไปนะครับ เพื่อนก็เติมอยู่ที่หัวมุมนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับโค้ดก็คือ RELEASE นะครับเพื่อน RELEASE ก็เติมได้ก็จะได้รับ 150 gem นะครับ แล้วก็ Lucky Potion เดี๋ยวเราลองเปิด Lucky Potion สัก1ขวดแล้วกันเนาะว่ามันจะได้อะไร เพราะตอนนี้เรายังไม่สามารถผ่านได้นะครับ ต้องหาตัวดีๆนั่นเอง อันนี้จะเป็นระบบDaily Reward นะครับ แล้วก็เป็นอัปเดตว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็น RELEASE นะครับ เริ่มต้นเลย แล้วก็มีระบบการตั้งค่าขออนุญาตลดเสียงก่อน กว่าจะหาอะไรเจอก็ค่อนข้างที่จะงงนะครับ Except Auto Roll นะครับ โอเค Night Time Visible Shadow อันนี้ก็ Auto Delete Common นะครับ โอเค เราได้ตัว1ใน 10,000 แล้วนะครับ คือ Asta นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอามาแทนใครดี เดี๋ยวเรามาแทนน้องคูลินลินแล้วกันนะครับ ก็แทนแอสตาไปเลย น่าจะดูดีขึ้นนะครับ น่าจะดูดีขึ้น โอเค ก็โมเดลค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรนะครับเพื่อน ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ auto roll ไปเรื่อยๆนะครับถ้างั้น ตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ยังไม่ผ่านเลย โอเคเราจะใส่อันนี้ไปนะครับ สำหรับของนะครับสำหรับพวก spawner ก็จะบวกพวกเยนโบนัสนะครับ กับ พวก Improve ต่างๆนะครับ ก็เหมือนเกมAnime RNG เลยนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่า มากับระบบภาพที่สวยขึ้นนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับตอนนี้ มีระบบอัปเกรดตัวละครเหรอ จริงๆมันควรจะอัปเกรดได้นะ ไม่มีอัปเกรดนะครับ แต่ว่าก็ยังไหวอยู่แอสตาเราค่อนข้างที่จะแบกนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละคร1ใน 10,000นะครับ ตอนนี้ก็มีกาโร่นะครับอิจิโกะนะครับเพื่อนๆก็คือผม auto escape นะครับ ก็คือรับเลยนะครับ1ใน 8,000 นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาแทน เลโอเลโอกันนะครับเพื่อนๆโอเค ตอนนี้ก็ได้กาโร่มาแล้วนะครับ ร่างกายก็ค่อนข้างจะบึกบึนนิดนึงครับ โอเค ได้นารูโตะมา เดี๋ยวเราแทนพวกคูริลินกันก่อน โอเค เอาไปเรื่อยๆ ยาวๆไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ น่าจะผ่านแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เหมือนได้ตัวใหม่มานะครับ ร่างสีน้ำเงินนะครับเพื่อน ร่างสีน้ำเงิน โอเค เราจะเอามาแทนกาโร่นะครับ เพราะกาโร่น่าจะกากกว่า เป็น โทชิโกะนะครับ มาจากเรื่องบีเทพมรณะ โอเค 1 ใน 42,000 นั่นเองนะครับ เป็นตีสไตล์ลาย AOE นะครับ โอเค ก็น่าจะชิลขึ้นเยอะนะครับตอนนี้ ก็ของคีดเรียบร้อยนะครับ ได้เพชรมา โอเค ระบบก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นแนว Tower Defense ที่บวก RNG ที่เราต้องใช้ดวงเข้ามาก็แค่นั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองซื้อ Perfect Score กันดูไหมครับว่า มันเป็นยังไง ต้องใช้ถึง 500 เพชรนะครับ เราเหมาเลยแล้วกัน แล้วก็ ใช้สกอร์นี้ด้วย 250 เพชรนะครับ ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร แต่เหมาไปก่อน เหมาไปก่อนนะครับ แล้วมันใช้ยังไงเอ่ย ตอนนี้เราก็อยู่เลเวล 3 wave ที่ 1 นะครับ ก็มีการอัพเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราใช้ นี้เพิ่มขึ้นมา โอเค แล้วเราใช้ยังไงอะ Perfect Score Use Reroll อ๋อ เป็นการใช้ Reroll นะครับเพื่อน โอเค เอาไว้ Reroll Stat ก็ซื้อสมุดเลย แหม นึกว่าเกี่ยวกับ Perfect Score ไอ้ Perfect Reroll นะครับ โอเค เราเข้าใจผิดไปเองนะครับ เราเข้าใจผิดไปเองนะครับ เสียดายเงินเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ได้ใช้รีเหมือนเดิมนะครับเพื่อน ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นอีกสักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเกมนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เป็นเกมที่อัปเดตใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะครับสำหรับระบบเกมนะครับ ก็คือพูดง่ายๆมันเป็นเกมเกี่ยวกับการ AFK นะครับ ก็ใครที่ไม่มีเวลาในการเล่นก็สามารถ AFK ไว้ได้นะครับ AFK ดูตัวละครไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ดูตัวละครไปเรื่อยๆ บางตัวยังบั๊กอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องแจ้งแอดมินนะครับ ในการแก้ไขบั๊กพวกนี้นั่นเอง ตอนนี้ลักเราก็อยู่ที่ 2.10 นะครับเพื่อนก็ ยังค่อนข้างที่จะเกลืออยู่นะครับ เดี๋ยวเราใช้นี้กับใช้นี้สักหนึ่งอันแล้วกัน เป็นการทำให้โลเราเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มโชคนะครับ ให้เป็น 2.6 นะครับ แค่1นาทีเหรอ โอ้โห ได้ทันจิโร่ร่าง1ใน 7,000 มานะครับ ตอนนี้ ได้ฮิโซกะร่าง1ใน 70,000 โอเค เราจะเปลี่ยนน้องแอสตาออกก่อนนะครับ โอเค เราจะใช้ฮิโซกะ ซึ่งฮิโซกะตีเป็นอะไรเอ่ย อันนี้ตีเป็นลาย อันนี้ตีปกติ normal ก็คือตีแบบธรรมดานะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะเป็นการตี target ก็คือเป้าเดี่ยวนะครับ ไม่ได้ตีเป็น Full AOE หรือว่า Line AOE นะครับ ก็จะทำ damage เดี่ยวนั่นเอง ตอนนี้ก็เต็มนะครับ เต็มแล้วก็ขออนุญาตขายเลยแล้วกันตัวไหนซ้ำนะครับ ขายไปเลย แล้วก็ heal upgrade นะครับ ยังไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ไปยาวๆนะครับ ยังไม่มี cutscene อะไรเกิดขึ้นแล้วเราก็ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเบียคูยะนั่นเองนะครับ เบียคูยะ1ใน 30,000 เพราะฉะนั้นเราก็มาแทนเลย อยากเห็น skill ของเบียฮิโซกะจังว่าเป็นยังไง ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ wave 5 ของเลเวล 3 นะครับเพื่อน ก็มีเงินก็ค่อนข้างระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราอัพไว้สัก โอ้ใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนี่ย ตอนนี้ยังเหมือนโทชิกะเราก็แบกอยู่นะครับ ตอนนี้ฮิโซกะไม่มีโอกาสได้โจมตีเลย ตอนนี้โจมตีไปแค่2นะครับ ก็เป็นการยิงไพ่ออกไปนะครับฮิโซกะทำเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ 14 นาทีแล้วนะ เกมก็ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาว่างจริงๆนะครับ ที่ไม่ต้องนั่งเล่นนะครับ ตลอดเวลานั่นเองครับ โอเค ตอนนี้มีด่านใหม่นะครับ เป็นเวฟที่ 4 นะครับ ได้รอมาด้วย แล้วก็อีคิปรอไปเลยนะครับ รอไปเลย โอเค เราจะลองเล่นอีกสัก 5 นาทีแล้วกันนะครับ ให้มันครบ 20 นาทีเนาะ เป็นปกติของการรีวิวเกมของผมนะครับ ก็จะเล่นประมาณ 20 นาทีนะครับ 20 นาที ก็รอก็จะเป็นการโจมตีระยะ เขาบอกว่าไกลนะครับ ระยะไกล ซึ่งระยะผมก็มองว่าไม่ไกลนะครับ แต่ว่าตีเป็น Circle AOE นั่นเอง ก็ Circle เล็กๆนะครับ ก็เป็นการเปิดรูมออกมา ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับสำหรับ skill นะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไร <laughs> ไม่ได้หวือหวาอะไร โอเค เราจะไปต่อครับ ไปกันต่อ เรามี item อะไรนะ เดี๋ยวเราลองไปดูดิ scroll นี่คือ reroll stat อันนี้ก็ reroll stat เหมือนกัน อันนี้ ของ reroll นี่เราต้องใช้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน trade reroll เนี่ย ต้องใช้เป็นคิวนะครับต้องใช้เป็นคิวซึ่งผมไม่มีเลย นะครับคิวเดี๋ยวเราจะลองซื้อมาสักหนึ่งอันแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ชิ้นละ25 บาท แพงเนี่ย25 เพชรนะครับ25 gem ที่เราจะ reroll ให้กับตัวไหนดี ให้กับรอหรอ ให้กับโทชิโกะแล้วกันครับ โอเค ได้ Swiftness มานะครับก็ cooldown ลดลง 5%นะครับ ก็โอเคนะครับ โอเค ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ลด cooldown ลงก็จะทำให้โทชิกะนั้นออก skill เร็วขึ้นนะครับ พอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะ มีคำว่าทางตันนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เรานั้นต้อง AFK เพื่อหาตัวที่โหดขึ้นนะครับ เกมนี้ก็คือเกมใช้เวลาอย่างแท้จริงนะครับ โอเคเรายังไม่ได้ตัวใหม่ๆนะครับ ระหว่างที่ผมพูดมา 2-3 นาทีนี้ก็ยังไม่มีตัวใหม่ๆเกิดขึ้นเลย ก็ยังไม่มีนะ spawn ก็ยังไม่มี drop มาเพิ่มนะครับเพื่อน นี่จะเกลือไปไหนเนี่ย ฮิวอัปเกรดเย็นอัปเกรดเดี๋ยวเราอัพเงินขึ้นนะครับ ตอนนี้ คนอื่นก็ไปที่300โลแล้วนะครับเพื่อน380โลเดี๋ยวเราลองเดินชมบ้านของเพื่อนๆเขากันว่าเป็นยังไงกันนะครับ ก็ ภาพค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าเทียบจากเกม Tower Defense อู้เพื่อนเขามีฟีเซอร์นะครับ แสดงว่ามันต้องโหดแน่ๆนะครับเพื่อนแต่ว่ายังไม่ได้ถึงไหนนะครับ เราไม่สามารถดูได้ว่าเพื่อนเขาได้หนึ่งใน ความหายากเท่าไหร่นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับตรงนี้จริงๆน่าจะคลิกดูของเพื่อนได้นะครับ จะดีมากเลย พอพูดถึงตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่มีตัวไหนดีๆออกมาเลยนะครับเพื่อนๆก็ขออนุญาต เคลียร์พวกสีกากๆออกไปเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่ wave 4นะครับ wave 4เป็นที่เรียบร้อยแล้ว world พวกนี้ก็น่าจะอารมณ์คล้ายๆ challenge นะครับเพื่อนๆก็น่าจะเป็นอารมณ์คล้ายๆ challenge มีโอกาส drop ด้วย แต่ไม่รู้ว่าเราต้องไปยังไง มันไม่บอกว่าเราต้องไปที่ไหนนะครับ คือเราเลือกได้เหรอ หรือไม่ก็คือ นี่มันยังไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกสักนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวเราลองเดินดูอีกสักนิดนึงแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหน ก็ เหมือนจะเป็น เกี่ยวกับอัตรา drop ของตัวละครหรือเปล่านะครับ คือมันไม่อธิบายเท่าไหร่ว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าต้องไปตรงไหน มีแค่ให้กด select นะครับ ก็คือมันยัง select ไม่ได้ ก็คือตอนนี้เมืองมันก็จะตันอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยศึกษาไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็เดี๋ยวจะลอง AFK ไว้แล้วก็ลองปล่อยอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามันจะไปถึงไหนตอนนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆ พอในจุดจุดหนึ่งที่เราไม่สามารถรู้แล้วว่า ไม่สามารถหาตัวละครดีๆได้ monster ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าเราไม่สามารถหาตัวละครที่มัน โหดแล้วก็หายาก มันก็จะทำให้ monster เนี่ย เข้าบ้านเรานั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการวน loop ที่น่าเบื่อนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครชอบก็ลองดูได้นะครับ เป็นเกมฆ่าเวลาได้ ปล่อยมันทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ ก็มีโอกาสได้ตัวหายากนะครับ มีโอกาสได้ตัวหายาก ถ้าใครซื้อ VIP เติม VIP เราก็จะสามารถได้อัพอีก 2 ช่องก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับค่อนข้างที่จะคุ้ม โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Anime Defense RNG นะครับเพื่อนถ้าเพื่อนๆชอบเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แมปไว้ให้อีกทีหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ทิ้ง Discord นะครับ ก็สำหรับวันนี้ Catsgaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ